ให้ให้ยั่งยืน โครงการอ่างเก็บน้ำแม่อางอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ้านแหลงอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางหนึ่งใน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกี่ยวกับน้ำเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรในพื้นที่จังหวัดลำปางที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
กินนู่นมากก็มากก็กินน้องก็กินไป นี่ดังกินกิน
จังหวัดลำปางเป็นจังหวัดที่โชคดีนะครับที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบพระราชทานโครงการเกี่ยวกับน้ำอย่างเดียวนะฮะเข้ามาในพื้นที่เรา
มากก็กิน
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด โครงการ ตอนนี้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยเสร็จไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม โครงการ
ว่าละไม่ไม่ไม่ว่าละ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราช
ไม่ไม่ต้องมามั่วกับเบียร์กอง
อืม
ปณิธานในการสืบสานรักษา
อันนี้ของน้องอ่ะ
น้องอยู่แล้ว
ต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้ประสบผลสำเร็จและเกิดประโยชน์สุขแก่ราษฎรอย่างยั่งยืน ปัจจุบันการดำเนินงานโครงการคาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ในเดือนเมษายนนี้และจะสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูก
นี่นี่ลูกอยู่นี่อยู่นี่
สี่พัน ไร่ ราษฎรในตำบลบ้านแลงและตำบลบ้าน